จากกรณีข่าวที่นับว่าสุดสะเทือนขวัญที่ผ่านมา เหตุคดีลูกชายวัย 20 ปีก่อเหตุฆ่าหันศพแม่บังเกิดเกล้าและยิงตัวตายในภายหลัง ในขณะที่ยังไม่มีการพิสูจน์หลักฐานอย่างแน่ชัดจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ ก็มีผู้ใช้สื่อออนไลน์บางคนที่เรียกกันว่านักสืบไซเบอร์ จับพิรุธตั้งประเด็นพร้อมกับแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์ ส่งผลให้มีผู้เข้าไปเขียนแสดงความคิดเห็นในมุมสนับสนุนและเห็นด้วยกับนักสืบไซเบอร์ในทิศทางที่มีการชี้นำและใช้วาจากล่าวหาบุคคลอื่นโดยใช้ความรู้สึกและความคิดเห็นของตนเองในการตัดสินหรือไปพาดพิงอ้างหาถึงบุคคลอื่น นอกจากจะทำให้สังคมเกิดความสับสนแล้วยังทำให้บุคคลนั้นได้รับความเสียหายทุกท่านทราบหรือไม่ว่าการพาดพิงถึงบุคคลอื่นให้เสียหายในโลกออนไลน์นั้นมีความผิดตามกฎหมาย
การโพสต์การคอมเมนต์เนี่ยมันง่ายนะครับทุกคนมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน การโพสต์ก็ดีการแสดงความคิดเห็นหรือเรียกว่าคอมเมนต์เนี่ยมีกฎหมายควบคุมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไปให้ร้ายคนอื่นเขาโพสต์ให้ร้ายหรือคอมเมนต์ส่งเสริมหรือไปด่านะครับล้วนมีกฎหมายกำหนดไว้ก็คือเป็นเรื่องหมิ่นประมาทนะครับหมิ่นประมาทผู้อื่น โดยการโฆษณาหรือหมิ่นประมาทธรรมดาอัตราโทษจะต่างกันนะครับอย่างเช่นการโพสต์ถ้าเกิดเจ้าของโพสต์เปิดสาธารณะนั่นคือการประกาศก็จะเข้าข่ายความผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาอัตราโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะครับส่วนผู้ที่คอมเมนต์เนี่ยนะครับเจตนาให้ร้ายเขาหรือว่าคนอื่นอ่านแล้วเนี่ยได้รับความเสียหายอันนี้ก็มีความผิดเหมือนกันก็เป็นหมิ่นประมาทอัตราโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทครับต้องระวัง
รู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันแล้วแก้ดีกว่าสายเกินแก้เพราะจะแย่จนแก้ไม่ทันนะครับ